ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ครูเด่นจะมาสอน การ เอาข้อมูลไปเก็บไว้ที่โน้ตนะคะ หลายท่าน อาจจะยังไม่รู้จัก คำว่าโน้ตคืออะไรนะคะ โน้ตคือที่เก็บข้อมูล จาก ในห้องไลน์ที่เราเจอข้อมูลอะไรดีๆ เราก็อยากจะเก็บเอาไว้เหมือนห้องสมุดเก็บคลังความรู้ของเรานะคะ เพื่อที่เราจะได้ นำมาใช้เมื่อไหร่ก็ได้ที่เราต้องการ นะคะ ก็เริ่มต้นจากตรงนี้เลยนะคะ โน้ตอยู่ตรงนี้ค่ะทุกท่าน ทุกท่านกดไปที่ห้องกลุ่มของท่านทุก ห้องไลน์ของท่านทุกห้องนะคะ จะมี3ขีดบนตรงนี้ค่ะ3ขีดบน เห็นไหมคะนี่ค่ะ3ขีดบนนะคะ3ขีด ให้เรากดลงไปนะคะ ตรง3ขีดนี้นะคะ กดลงไปเลยค่ะ พอกดลงไปแล้วเราก็เจอคำว่า นี่ค่ะ เจอนี่ค่ะโน้ตค่ะ เห็นไหมคะโน้ตนะคะ นี่ค่ะ โน้ตนะคะ เราก็กดเข้าไป นะคะ ก็จะมีข้อมูลถ้าเราโน้ตเอาไว้ แต่อันนี้ห้องนี้เด่นยังไม่ได้โน้ตอะไรเลยนะคะ ก็จะขออนุญาต นำพาไป โน้ตก่อนนะคะ ไปบันทึกข้อมูลที่จะโน้ตมาเก็บไว้ก่อนนะคะ ก็คือยกตัวอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ เด่นอยากจะเก็บข้อมูลตรงนี้ค่ะ จะเสนอให้ท่าน เอาอย่างนี้ดีกว่า เอานี่ดีกว่า ยินดีต้อนรับศึกษาที่โน้ตได้เลยนะครับ คนเข้าใหม่อ่านข้อมูลเบื้องต้นจากโน้ตไลน์นี่ค่ะ เราจะ Copy อันนี้นะคะ จะ Copy อันนี้ที่โน้ตนะ คุณโน้ตนี่แหละค่ะ กดลงไปนะคะ กดแช่ กดแช่ กดเอานิ้วชี้ กดแช่ลงไปที่ข้อความ นะคะ ก็จะขึ้นมาแบบนี้ค่ะ จะขึ้นแบบนี้ ให้เรากดที่โน้ตตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะโน้ตตรงนี้นะคะ โน้ตนี่ค่ะ กดลงไปเลย กดลงไป คือเราจะเอาข้อความนี้ค่ะ ไปเก็บบันทึกที่โน้ต แล้วก็นี่ค่ะ กดแช่ กดคำว่าโน้ตเนี่ยบรรทัดแถบล่างนี่ค่ะ ที่พิมพ์ว่าโน้ตเนี่ยค่ะ กดลงไป แล้วก็กดโพสต์นี่ค่ะ นี่ค่ะข้างโพสต์ ข้างบนมุมขวาบนสุดนี่ค่ะ กดโพสต์กดลงไปเลยนะคะ กดลงไปเลย ค่ะ พอกดลงไปแล้ว ข้อมูลก็จะมาอยู่ที่โน้ตนี่ไงคะ ผลลัพธ์ก็คือเนี่ยค่ะ จะมาอยู่ที่โน้ตนี่ไงคะ นะคะ คือแบบนี้ ซึ่งใครก็ตามที่อยู่ในโน้ตนี้นะคะ คนที่จะมาแก้โน้ต แก้ไขโน้ต เราสามารถแก้ไขโน้ตได้ด้วย โดยกดที่จุด3จุดขวามือเนี่ยค่ะ จุด3จุดเนี่ย ถ้ากดเข้าไปนะคะ จะเจอแก้ไขโพสต์หรือลบโพสต์ก็ได้ คือเราโพสต์อันไหนที่เราไม่ต้องการ เราก็โน้ตอันไหนที่เราโน้ตไปแล้วเราไม่ต้องการ เราก็ลบทิ้งได้ หรือจะแก้ไขก็ได้นะคะ แก้ไขได้ ลบได้หมดเลย นี่ค่ะแบบนี้นะคะ ยกตัวอย่าง ถ้าเด่นไม่เอานะ ไม่เอาโน้ตตัวนี้ไม่เอาละนะคะ เราก็กดที่3จุดนี้ค่ะ กดลงไปเลย3จุด พอกดแล้วก็กดลบโพสต์ค่ะ ลบ ถ้าลบโพสต์ความคิดเห็นจะถูกลบไปเลยนะ มั่นใจไหม มั่นใจกดลบอีกทีหนึ่งเลยค่ะ กดลบเลยค่ะ มันก็จะหายไป ไม่มีละนะคะ หรือไปโน้ตใหม่อีก ไปโน้ตใหม่ อยากจะโน้ตอันนี้ อยากจะโน้ตข้อความนี้นะคะ ก็กดไป เอานิ้วชี้กดแช่ไปเลย แล้วก็จะมีแถบเมนูขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมคะ ให้เรากดที่คัดลอกค่ะ กดที่คัดลอกทั้งหมด โอ้ยขอโทษ ขอโทษ ผิดค่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เอาใหม่นะ ก็คือเอานิ้วแช่ไปที่ข้อความตรงที่เราจะโน้ตค่ะ คือจะโน้ตไม่ได้จะกดคัดลอกนะคะ โน้ตก็กดคำว่าโน้ตตรงนี้ค่ะ โน้ตนะคะ กดลงไปเลย ก็ถ้าบันทึกที่โน้ตใช่ไหมกดตรงนี้ค่ะ ปุ่มเขียวๆเนี่ย ตรงนี้ค่ะ แถบเขียวนี่ค่ะ กดจิ้มไปเลยนะคะ ข้อความก็จะมาอยู่ที่ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ข้อความที่เราเก็บจะโน้ตนะคะ จะเก็บเอาไว้ กดโพสต์ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ โพสต์ กดโพสต์ได้เลย นี่มาแล้ว ก็อยู่นี่ เห็นไหมคะ เราสามารถโน้ตได้กี่ข้อความกี่เรื่องได้หมดเลยนะคะ นี่ค่ะ มันก็จะขึ้นว่าโน้ตเก็บไปละ มีโน้ตเนี่ยเก็บไปละ เราจะไปเปิดดูก็จะเจอข้อความที่บันทึกเอาไว้ แบบนี้เนาะ นี่ค่ะ จะโน้ตตัวนี้อีกทีหนึ่ง จะโน้ตข้อความนี้นะคะ เด่นก็กดลงไปค่ะ กดโน้ตนะคะ แล้วก็กดนี่ค่ะ กดแถบเขียวนี่ค่ะ กดโน้ต แล้วก็กดโพสต์ค่ะ กดโพสต์ข้างบนนี้ค่ะ กดโพสต์ มันก็จะถูกเก็บไปที่ เห็นไหมคะ โน้ตเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ โน้ตมีอะไรบ้าง เห็นไหม ในโน้ตเนี่ย นี่ค่ะ มีโน้ตที่1 โน้ตที่2นะคะ แบบนี้ เท่านี้เองค่ะ วิธีการ